เห็นบอกว่าประธานตู่เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ช่วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นผู้ช่วยสสไม่ได้เป็นผู้ติดตามเหมือนที่ผมแถลงไว้อะครับ
เขาบอกว่าเป็นการขัดแย้งเรื่องการเมืองในพื้นที่จริงไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจ้าหน้าที่ก่อนนะ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพบเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลงมาครับ
ไม่ได้กดดันอะไรใช่ไหมครับท่าน
สสคุยกับประธานตู่ยังฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพบเจ้าหน้าที่ก่อนเดี๋ยวผมลงมาให้สัมภาษณ์นะครับ
แล้ววันนี้ประธานตู่มาด้วยไหมครับสภา
ไม่ทราบครับต้องถามเจ้าหน้าที่พอดีเจ้าหน้าที่โทรไปประสานผมผมเพิ่งกลับมาครับ
เบื้องต้นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ครับในการก่อเหตุเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาให้สัมภาษณ์ทีเดียวครับ <laughs> นะครับจะได้ข้อมูลครบถ้วนพี่ๆจะได้ถามทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพบเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่ไม่ได้หนักใจอะไรใช่ไหมครับ
คือตามที่ผมแถลงข้อเท็จจริงไปอะครับผมก็ทราบประมาณแค่นั้นนะครับ
มีความกังวล
สสส่วนตัวสนิทกับประธานตู่ป่ะครับ
เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ
เห็นบอกว่าประธานตู่เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ช่วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นผู้ช่วยสสไม่ได้เป็นผู้ติดตามเหมือนที่ผมแถลงไว้อะครับ
เขาบอกว่าเป็นการขัดแย้งเรื่องการเมืองในพื้นที่จริงไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจ้าหน้าที่ก่อนนะ ครับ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 
พี่ตู่คะเป็นไงบ้างคะ พี่ตู่คะ
เดี๋ยวมาคุยกัน
พี่ตู่อยากพูดอะไรไหมคะ ขอไปฟังเลยพี่
ตอนนี้รู้สึกเครียดหรือว่ากดดันอะไรไหมพี่หรือว่าเฉยๆเครียดครับ คือวันนั้นมันพี่มันห้ามใจเลยไม่ได้หรือว่าเป็นไงครับหรือว่าโมโหหรือว่ายังไงพี่พี่ตู่ อยากขอโทษอีกฝ่ายนะครับพี่ถึงตอนนี้
หลังเกิดเหตุได้คุยกับคนคนที่บาดเจ็บไหมพี่
มันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น แต่ว่าโดยรวมตอนนี้คืออยากขอโทษขอโทษการจะชอบ
แล้วตัว ผู้ตายนี่เป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นอะไรเป็นผู้ช่วยของเขาไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ อ่ะขออีกหนึ่งเรื่อง